สวัสดีจ้าเพื่อนๆตอนนี้ มาที่ท่าเทียบเรือหาด ลมแรงมาก เดี๋ยวจะไปแหลมพรหมเทพด้วยนะคะ บรรยากาศแล้วก็ ทะเลสวยๆ สวยมาก แดดดี จะมีนักท่องเที่ยว วิ่งออกกำลังกายกัน9 โมงแล้วตอนนี้ แดดดีมาก เสร็จจากตรงนี้ก็จะไปแหลมพรหมเทพนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้ว ก็จะประมาณนี้ เราเพื่อนไปดูแหลมพรหมเทพต่อ ขึ้นมาถึงแล้วนะคะแหลมพรหมเทพ เดี๋ยวค่อยลงไปถ่ายทำข้างล่าง ก็มีพ่อๆขึ้นมาเยอะอยู่นะ ลมดีมากเลย เดี๋ยวจะนั่งหาที่นั่ง กินของก่อนหิว นั่งตรงไหนดี จุดชมวิวแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตนะคะ นี่คือลงมาข้างล่าง สวยมากเลย เดี๋ยวขาขึ้นเดี๋ยวจะถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ชม ทางขึ้นก็ไม่ง่าย แต่ลงมานี่คุ้มค่ามาก สวยมากเลยคุ้มกับ การที่ได้ลงมาชมวิวสวยๆตรงนี้ เสบียงเรามีนะ มีน้ำมีอาหารเรียบร้อยนะคะ ก็คือนักท่องเที่ยวเขาขึ้นไปหมดแล้ว คงจะเหลือเราคนเดียวแล้วแหละ นักท่องเที่ยวเขาก็มา แบบ หลายๆคนอ่ะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนแต่เรามาคนเดียว ลมดีมากเลย ไปต่อ กำลังเดินขึ้นไปนะคะ ตอนนี้เดินขึ้นได้ครึ่งทางแล้ว นักท่องเที่ยวเดิน อยู่ข้างหน้า บรรยากาศ ตามข้างทาง เหมือนจะง่ายนะ แต่ไม่ง่ายเหนื่อย เหนื่อย ไปต่อ ทางขึ้น เหนื่อย เดิน เดินขึ้นมา ทางมันชัน แล้วก็ ข้างบนก็ชัน เหนื่อยจริงๆ หิ้วน้ำหิ้วของกินมา ไปต่อ การออกกำลังกาย เหนื่อย บรรยากาศ เหนื่อยไหมคนดี ใกล้ถึงแล้ว เนี่ยเดินไปเส้นนี้ มาถึงข้างบนแล้ว จะถึงแล้ว อีกนิดเดียว เสื้อเปียกหมด ทำไมไม่เสื้อเปียก ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ว้าถึงข้างบนแล้วนะคะ